กับเพื่อนทางนี้ คุณน้านั่นเขา
แน่แน่
ถ่ายตรงนี้แน่ ถ่ายตรงนี้เขาแน่เนี่ย
ไปแน่สม
ในระหว่างรอ คู่ขาคู่ขาควักมาทางนี้หน่อยค่ะ ระหว่างรอเพื่อนขึ้นรถ
วิดีโอนะครับนี่
ทางนี้โบมันย้อนแสงบอก
วิดีโอ
อ๋อพูดมาหนูถ่ายวิดีโอให้หนูถือให้คุณครูเข้าไหมคะ สาวๆพอยเท้าด้วยค่ะ
คนไทยสั่งแต่คนไทยเป็นคนเฮ็ดเอง
โอเค โอเคค่ะ
เหลืออีกหลายตอนเยอะ
อาหารมื้อที่สองของการ ทัวริง วันนี้ครับ จานอ้วน หมดไปสองป๋องแล้ว ลีลาเริ่มออก
กำลังหอมเพียงมวน
ตัวเราไม่ค่อยกินข้าวนะครับ ท่าน อร่อยไหมครับ ให้พูดว่าอร่อยครับแซ่บมันลาวโพดครับ
มันลาวโพดเป็นยังไง ลาวโพดด้วย
แซ่บบอ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากโอ้
แซ่บมาก
ครับวิดีโอครับวิดีโอครับ
เออไปดูว่า
โอ้อาหารเหลือครับ เยี่ยมแล้วครับ อิ่มแล้วครับ วิดีโอแล้วครับเนี่ย แซ่บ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  โอ้เนื้อหวานหวานเนื้อเค็ม
ใส่อันนั้นใส่เข้ม
เหมือนกันหมดทุกอัน
วัดตามเลย
แกนเนีย ราคาเท่าไหร่นะ7 ล้าน
7 ล้าน 7
7 ล้าน 7เกือบ8 ล้าน ใหม่ๆนะครับ เสียน็อตเมืองอุบล
เขาบอกเขา
น้อยเย้าเย้ามาน้อยเย้า
แถวเวโรนา
บิดหัวนมบิดหัวนม เดี๋ยวยังไม่อีกสองสาว เอาไปกดไลค์ค่ะ
กดไลค์หนึ่งสองสามเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เราไปยกมือค่ะ ยกมือขวาขึ้นค่ะ ยกมือขวาค่ะ
ยกมือซ้าย ยกมือขวาแล้วก็ยกมือซ้ายไปปิดจักรเลไว้
ต่อไปหยุมแก้มหยุมแก้มแพ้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 สองดอกก็ได้สองดอก
ดอกไม้บาน ดอกไม้ร่วงโรย
แก้มค่ะแก้มค่ะ
ดอกไม้สลด
เอาเยอะๆ
แต่กอดเหลือ มีทั้งเฮมีทั้งหยังสนุกสนาน
เฮฮา เฮฮา บลูสกายนะครับเขาค้อ เพชรบูรณ์ ถึงที่พักครับ
เรียบร้อยจ้า
ถึงแล้วค่ะเขาค้อบลูสกาย
นะครับเราถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้อยู่
บลูสกาย
รีสอร์ทเขาค้อค่ะ สถานที่ก็สวยงามมากเราก็ถ่ายรูปแบบ ช่ำๆกันไปเลยค่ะ
น่าตื่นตาตื่นใจ
ชีวาสมีกินนะครับชีวาสมีกินนะครับวันนี้ชีวาส
ไม่มี
โอ้
มีแต่เงิน
เห็นเมสซี่เรียงกันอยู่ว่าจะ
ใครไม่เคยมาก็ต้องมา แต่ใครมาครั้งหนึ่งมาสองครั้งมาสามครั้งก็ถือว่า
บ้าไปแล้ว
โคตรเกินไป
มาแล้วหนึ่งครั้ง ถ้าใครมาครั้งที่สองถือว่า
บลูสกาย
ใครไม่เคยมาปี
ครับบลูสกาย
ถือว่าได้บุญ ใครมาครั้งแรกก็แล้วไปใครมาครั้งที่สองถือว่าโง่
หอนาฬิกาครับ หอนาฬิกา
ป้อมปราการที่เราแถวอยู่บอกว่าหอนาฬิกา ป้อมปราการอยู่เมืองเวโรนาในอิตาลี ทีมเวโรนา หมูสนามจริงๆ
หมูกรอบครับหมูกรอบ สวยนะครับวิว
ใช่มากแต่แบบเมื่อบ่เกิดประโยชน์เลยแต่เป็นเรื่องของบ่ต้อง บ่เบิ่ง
กายนะครับ ตอนนี้อาหารมาแล้วหนึ่ง
ได้ว่าเป็นยังไงกันแล้ว
เดียวกัน
อะไรครับปลาอะไรครับ
ปลาทับทิมนึ่งบวย
ปลานึ่งบวยใส่เห็ด
โอ้
เห็ดหอม
หน้าตาสดใสนะครับ ท่านผอพูดหน่อยครับท่านผอ
มาดูบรรยากาศครับบรรยากาศมาดู
ท่านซึมซับธรรมะมาหลายเดือนครับ
วันนี้มาเปิดหูเปิดตาดู
ตัวใหญ่เลย
เปลี่ยนที่กินข้าวเย็น
โอ้ ครับทีมมาก่อนครับ ตอนนี้ครับ action ครับ action เห็นกล้องแล้วต้องยิ้มใส่ครับ
ขอบคุณนะคะบูสกาย
น่ะโอ้ย เอาละครับ ยูทูบเบอร์มาแล้วครับ ตอนนี้เรา กำลังมา เอาเสือออกจากถ้ำครับ เสือกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์ครับ มีวงดนตรีนะครับ นี่ครับอาหาร มื้อเย็น
ห้ามยอม
ค่ะขอบไม่ยอมใช่ไหม
ห้ามยอม
เพราะว่าส่วนมากจะ
ไม่ยอมแล้วมันจะเหลือแล้ว
ห้ามยอมนะครับกินให้หมดเลยครับ
เหมือนที่แต่เรากินอยู่ บนลำโลนั่น ก็ถือว่าระดับหนึ่งนะครับเนาะแต่สู้แบบนี้ไม่ได้
ครับ อาหาร
อาหารบ่คะ
ปลา
ปีที่แล้วที่เราไปดูดอกไม้นั่น
ที่ไหนคะ
ที่ไหนครับบูอะไรครับ
สิคะ
บู
พูดที่ไหน
บู
บูสกีบูสกี
บูสกุยเออบูสกุยบูส
บูสกายค่ะ
บูสกีเพราะมันเขียนเหมือนสกี
ทำไมมีไฟออกหัวครับ
มีไฟออกหัวด้วยแสดงว่าหัวไบรท์
ฝรั่ง
ไบรท์
อ่านสดครับ
ดูนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนค่ำคืนครับ บลูสกายยามค่ำคืนก็จะมีไฟนะครับประดับไฟมโนไฟแสงสี ต้องจ้างเข้าไปดูนะครับเนี่ยต้องเข้าไปดู มีเทศกาลพอดีครับ ปีหนึ่งจะมีครั้งเดียวครับ บลูสกาย
เต็มแล้วบอก
ไม่เอาตรงกลาง บลูสกายครับยามค่ำคืนแสงสีสวยมากครับ แสงสีสวยครับ ครับ ปีละครั้งครับก็จัดปีละครั้ง อาจจะดูครับมาดูปีหนึ่งครั้งหนึ่งครับ เดินนะครับ มันมีค่าเข้านะครับพอดีเรามาถูกจังหวะครับนี่ครับ โอเคเลยครับตอนนี้มันเกิดมืดไปหน่อยครับแต่ว่าเอาแสงสีครับ นี่นะครับไฟประดับ เราต้องจ้างเข้ามา100 บาทนะครับ200 บาท
ได้แม่ได้
ปราสาท
1 2 3 นี่ขอด้านนี้หน่อย
ครับ ไฟแสงสี โอ้ ถ่ายไกด์นะครับไกด์แสนสวย นั่น นี่แหละครับ ไฟแสงสี
ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปนะคะยิ้ม
ไฟประดับประดาไปประมาณ3 ล้านดวง
นางแบบของเรา นางแบบของเราก็ไปเลือกรูปนะครับนางแบบ โอ้โห
สวยเพราะว่าคนสวย
สวยออกครับสวยออกครับ
สถานที่ก็สวยค่ะ
สวยออกครับขี้เหร่มาแทนครับ กำลังพา หมาไปนะครับ โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
พา เจ้าหญิงทั้งสองไป ทัวร์ครับ
ไปก็กวน
มาเมื่อ
อ๋อนี่ก็ย่างขึ้นไป นี่ย่างขึ้นไป
เรายัง ไม่ครบเลยนะครับ
มารวมหมูรวมหมูเร็วๆ
แต่ว่าหน้าต้องหัน
ไทยเลย
ลูกค้ามันจะไม่ครบทีม
ได้ไทยก่อนไทยก่อน เดี๋ยวจะเดินไป โอ้ยคือมืดแท้ แบบของเรา นางแบบของเรากำลังมีนัก
เป็นไลฟ์เหรอคะ
กำลังถ่ายนางแบบของเรานะครับ
ไปจะถึงเนี่ยไหม